วันนี้นะครับเปิดให้จองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์นะครับจากกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ครั้งที่หนึ่งนะครับบนสี่ธนาคารหลักเป็นวันแรกนะครับเป็นวันแรกนะพันธบัตรออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงสุดนะครับสิบปี สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ห้าปี สามเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้จะเป็นวันแรกของการเปิดจองนะครับเปิดจองซื้อพันธบัตรนะครับบนสี่ธนาคารหลักได้แก่กรุงเทพนะครับกรุงไทยกสิกรไทยนะครับแล้วก็ไทยพาณิชย์นะครับซึ่งคนละอย่างกับ คนละอย่างกับเปิดจองซื้อผ่านแอปเป่าตังบน Wallet สบมนะอันนั้นจบไปแล้วนะครับหมดไปแล้วล็อตนั้นนะครับล็อตนี้สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับจะมีวงเงินสูงสุด สองหมื่นเจ็ด เอ่อ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับเป็นวงเงินสูงสุดนะครับที่ตันไว้แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลใจว่าต้องรีบไปแห่ไปต่อคิวจองซื้อนะครับเพราะว่า ในสี่ธนาคารหลักนะครับจะเป็นการจองซื้อนะครับในและจัดสรรในรูปแบบของ Small Lot First ก็คือนะครับทุกคนนะไม่ว่าจะจองซื้อวันแรกนะครับวันที่สิบเอ็ดนะวันนี้หรือจองซื้อวันที่ สิบสามนะครับคือวันสุดท้ายก็จะได้พันธบัตรเหมือนกันแต่จะได้ครบตามวงเงินที่จองซื้อนะครับไปหรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่ามีคนจองซื้อมากขนาดไหนแล้วก็จัดสรรแบบไหนนะครับแต่ได้กันทุกคนแน่นอนนะครับก็แบ่งๆกันออมนะแบ่งๆกันออมไปเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการนะครับจองซื้อผ่านธนาคารกรุงเทพกันครับไปดูรายละเอียดของพันธบัตรเลยมาทราบรายละเอียดกันนิดนึงนะครับพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังครั้งที่หนึ่งนะครับปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดนั้นนะครับมีทั้งหมดสามรุ่นด้วยกันนะครับโดยแบ่งเป็นนะครับ แบ่งเป็น เปิดให้ประชาชนได้จองซื้อนะครับประชาชนทั่วไปจองซื้อสองรุ่นนะครับคือรุ่นห้าปีนะครับอัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ กับรุ่นสิบปีอัตราดอกเบี้ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็รุ่นที่ให้นิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับได้จองซื้อนะครับเป็นรุ่นอายุสิบปีนะครับอัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งรุ่นเท่านั้น มามาดูแต่ละรุ่นกันนะครับ รุ่นอายุห้าปีและสิบปีที่เปิดให้ประชาชนได้จองซื้อนะครับจะจัดจำหน่ายวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับเป็นรุ่นนะรุ่นห้าปี เอส บี สองเก้าสาม บี นะครับรุ่นสิบปี เอส บี สามสี่สาม บี นะครับมีสิทธิ์ ซื้อคือเป็นบุคคลธรรมดาที่ซื้อที่ถือสัญชาติไทยและมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยวงเงินวงเงินการจองซื้อต่อรายขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงไม่จำกัดจำนวนครั้งที่เข้าซื้อส่วน รุ่นที่เป็นรุ่นนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับวันที่จำหน่ายคือ สิบแปด สิบเก้า มีนาคม หกเจ็ด รุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ เอส บี สามสี่สามสี่ นะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละสามต่อปีนะครับผู้มีสิทธิ์ซื้อสภากาชาดไทยมูลนิธิสมาคมสหกรณ์วัดสถานศึกษาของรัฐโรงพยาบาลของรัฐนิติบุคคลนิติบุคคลอาคารชุดนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรและนิติบุคคลอื่นที่ไม่มีวัตถุประสงค์ในการแสวงหาผลกำไรจองซื้อต่อรายขั้นต่ำ หนึ่งพัน ไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงนะครับ ไม่จำกัดวงเงิน การซื้อต่อละต่อครั้งด้วยนะต่อแต่ละครั้งนะครับขอให้ซื้อในวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า ก็พอ นะวิธีการจองซื้อนะครับวิธีการจัดสรรและการวิธีการจัดสรรถ้าเป็นของประชาชนทั่วไปจัดสรรในรูปแบบของ small lot first คือการจะทยอยจัดสรรเป็นรอบๆหมุนเวียนจนครบผู้ซื้อทุกรายโดยจัดสรรขั้นต่ำนะครับรอบละ หนึ่งพัน บาททวีคูณครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะครับในกรณีวงเงินพันธบัตรที่จัดสรรนะครับในรอบสุดท้ายไม่เพียงพอที่จะให้ทุกคนก็จะเป็นการนะครับวิธีการสุ่มแรนดอมโดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อจัดสรรพันธบัตรในรอบสุดท้ายให้แก่ผู้จองซื้อให้ครบตามวงเงินที่จะจำหน่ายนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ในการจัดสรรแบบประชาชนทั่วไปเนี่ยผู้ซื้อจะต้องชำระค่าจองซื้อในทันทีนะครับและจะมีการประกาศผลว่าคุณได้รับพันธบัตรจำนวนนะครับจำนวน เท่าไหร่นะจำนวนตามวงเงินหรือเปล่าหรือน้อยกว่าวงเงินนะครับ และถ้าเกิดนะครับคุณไม่ได้รับการจัดสรรนะครับครบตามวงเงินเนี่ยเขาก็จะมีการคืนวงเงินที่ไม่ได้รับการจัดสรรนั้นให้กับคุณในวันที่ สิบสี่ มีนาคม หกเจ็ด นั่นเอง สำหรับนิติบุคคลนะครับใช้การจัดสรรในรูปแบบของ first come first serve นะครับคือมาก่อนได้รับสิทธิ์ก่อนไปเลยหากวงเงินจำหน่ายคงเหลือน้อยกว่าวงเงินที่ลูกค้าซื้อลูกค้าจะไม่รับการจัดสรรนะ วันที่เริ่มดอกเบี้ยงวดแรกคือ สิบสี่ มีนาคม หกเจ็ด เลยนะซื้อปุ๊บได้รับการจัดสรรอนุมัติเรียบร้อยเริ่มดอกเบี้ยงวดแรกเลยนะครับการ ดอกเบี้ยงวดแรกของนิติบุคคลนะครับ ก็เริ่มด้วยการนะชำระเงินสมบูรณ์แล้วก็กรณีชำระเช็คดอกเบี้ยจะเริ่มนับวันที่ทราบนะครับผลว่าเช็คสามารถเรียกเก็บได้ วันจ่ายดอกเบี้ยนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาจ่ายดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนก็คือ สิบสี่ มีนาคม สิบสี่ มิถุนายน สิบสี่ กันยายนและ สิบสี่ ธันวาคมของทุกปีนั่นเองดอกเบี้ยงวดแรกจะเป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับ สำหรับนิติบุคคลนะครับดอกเบี้ยจะจ่ายทุกหกเดือนนะครับวันที่ สิบแปด กันยายนและ สิบแปด มีนาคมของทุกปี เออสิบแปด กันยา สิบแปด มีนาของทุกปีนะครับดอกเบี้ยงวดแรก สิบแปด กันยายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายของบุคคลธรรมดานะครับจะจำหน่ายที่สาขาธนาคารกรุงเทพตามเวลานะครับก็คือ เอ่อเริ่ม แปดโมงนะครับ แปดโมง ครึ่ง ไปจนถึงนะครับวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ เวลา สิบสาม สิบ สิบสาม อ่า สิบห้านาฬิกานะครับเวลา สามโมงนั่นเองโดยสามารถจองซื้อนะครับที่สาขา หรือ Mobile Banking นะครับหรือ Internet Banking นะครับจองซื้อได้เลยนะ ของ ของ ตัวประชาชนทั่วไปนิติบุคคลนะครับจองซื้อได้ที่สาขาเท่านั้นนะ การชำระเงินนะครับในกรณีจองซื้อผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารชำระด้วยเงินสดหรือหักบัญชีเงินสดก็สามารถทำได้กรณีชำระด้วยเช็คนะครับสามารถสั่งจ่ายเช็คโดยบัญชี จองซื้อพันธบัตรนะครับจ่ายไปเลยนะว่าบัญชีจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังรุ่นอายุห้าปีหรือรุ่นอายุสิบปีแล้วก็ใส่รหัสไปด้วยนะครับกรณีลงวันที่ได้ไม่เกินวันที่ซื้อนะครับไม่รับชำระด้วยเช็คในในวันที่สิบสามมีนาคมหกเจ็ดเพราะฉะนั้น ชำระด้วยเช็คในวันที่สิบสองเอ่อสิบเอ็ดและสิบสองเท่านั้นนะครับ เรียกเก็บได้ ในสำนักหักบัญชีเดียวกับสาขาที่รับชำระเงินค่าพันธบัตร กรณีซื้อผ่านนะครับ mobile banking หรือ internet banking นะครับหักเงินจากบัญชีเงินฝากของผู้จองซื้อทันทีเมื่อสิ้นสุดการทำรายการ การชำระเงินของนิติบุคคลนะครับชำระด้วยเงินสดหรือหักเงินจากบัญชีเงินฝากนะครับชำระด้วยเช็คสั่งจ่ายเช็คนะครับลง ลงหัวข้อบัญชีจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังรุ่นอายุสิบปีนะครับ เอส บี สามสี่สามสี่ ลงวันที่ไม่เกินวันที่ซื้อนะครับไม่รับชำระด้วยเช็คในวันที่สิบเก้ามีนาคมหกเจ็ดนะครับเรียกเก็บได้ได้ในสำนักหักบัญชีเดียวกับสาขาที่รับค่าพันธบัตรเท่านั้น พันธบัตรออมทรัพย์รุ่นนี้เป็นแบบไร้ใบตราสารนะครับผู้ซื้อจะต้องลงทะเบียนก่อนซื้อซึ่งธนาคารกรุงเทพนะครับเปิด ให้ผู้สนใจนะครับลงทะเบียนเพื่อขอมีเลขที่ผู้ถือพันธบัตรได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาและโมบายแบงกิ้งของธนาคารกรุงเทพสำหรับลูกค้าที่เคยลงทะเบียนเพื่อซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังนะครับแบบไร้ใบตราสารกับธนาคารกรุงเทพไว้แล้วไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับสามารถใช้เลขที่ผู้ถือพันธบัตรเดิมนะครับซื้อพันธบัตรรุ่นนี้ได้เลยนะครับก็สามารถที่จะทำรายละเอียดทำเรื่องราวต่างๆได้เลยนะครับ ก็ไปลงทะเบียนมาล่วงหน้าก่อนก็ได้นะตอนนี้ มันยังไม่ ถึงวันที่จะเปิดขายใช่ไหมเราก็ไปลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ การลงทะเบียนและการฝากหลักทรัพย์ล่ะนะครับผู้จองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์แบบไร้ใบตราสาม โทษทีใบ ตราสารนะครับรายใหม่ที่ไม่เคยลงทะเบียนหรือเปิดบัญชีเงินฝากหลักทรัพย์มาก่อนผู้จองซื้อนะครับสามารถลงทะเบียนได้ทุกวันทำการที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาเพื่อฝากพันธบัตรไว้กับธนาคารกรุงเทพโดยธนาคารกรุงเทพจะนำฝากพันธบัตรของผู้ถือกรรมสิทธิ์ภายใต้บัญชีเงิน ภายใต้บัญชีฝากหลักทรัพย์ของธนาคารเพื่อลูกค้าที่บริษัทศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ประเทศไทยจำกัดทั้งนี้ ชื่อเจ้าของพันธบัตรที่ลงทะเบียนจะต้องตรงกับชื่อเจ้าของบัญชีเงินฝากเพื่อรับโอนดอกเบี้ยและเงินต้นนะครับหลักฐานในการ เปิดนะครับลงทะเบียนก็คือบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงกรณีบุคคลธรรมดาหรือเอกสารหลักฐานการแสดงตนที่ออกโดยหน่วยงานราชการกรณีนิติบุคคลและสำเนาเอกสารดังกล่าวพร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้องสมุดบัญชีเงินฝากนะครับยกเว้นเงินฝากออมทรัพย์พิเศษหรือเงินฝากประจำนะครับ เงินฝากนี้ใช้สำหรับชำระนะครับหรือรับค่าดอกเบี้ยหรือเงินต้นนะครับ ของพันธบัตรนะของผู้ซื้อที่เปิดบัญชีไว้กับธนาคารกรุงเทพพร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้องในกรณีไม่มีบัญชีเงินฝากผู้ซื้อต้องเปิดบัญชีเท่านั้นนะ กรณีผู้ซื้อประสงค์ซื้อพันธบัตรผ่านบริการโมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพผู้ซื้อจะต้องทำการลงทะเบียนเพื่อขอมีเลขผู้ถือพันธบัตรที่สาขาธนาคารกรุงเทพและสมัครใช้บริการโมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพก่อนแล้วจึง log on นะครับ เข้าสู่บริการโมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพนะครับเพื่อผูกบัญชีพันธบัตรกรณีผู้ซื้อลงทะเบียนเพื่อขอมีเลขผู้ถือพันธบัตรผ่านบริการโมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพนะครับระบบจะเพิ่มบัญชีพันธบัตรนะครับแปด เก้าศูนย์เนี่ย เอ็กซ์ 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 เนี่ยให้โดยอัตโนมัติจากนั้นจึงจะสามารถใช้บริการจองซื้อพันธบัตรผ่านบริการโมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพนะครับด้วยตัวเองกรณีประสงค์จะซื้อพันธบัตรผ่านบริการบัวหลวง iBanking ผู้ซื้อจะต้องทำการลงทะเบียนนะครับเพื่อขอมีเลขผู้ถือพันธบัตรที่สาขาธนาคารกรุงเทพและสมัครใช้บริการบัวหลวง iBanking ก่อนแล้วจึง log on เข้าสู่บริการบัวหลวง iBanking ทางเว็บไซต์ธนาคารกรุงเทพเพื่อขอผูกบัญชีพันธบัตรนะครับกรณีผู้ซื้อลงทะเบียนเพื่อขอมีเลขที่ผู้ถือพันธบัตรผ่านบริการโมบายแบงกิ้งนะครับจากธนาคารกรุงเทพระบบจะเพิ่มบัญชีนะครับพันธบัตรโดยให้โดยอัตโนมัติจากนั้นจึงสามารถใช้บริการจองซื้อพันธบัตรผ่านบริการบัวหลวง iBanking ของด้วยตนเองนะครับนี่คือ หลักฐานที่ได้รับจากการซื้อพันธบัตรนะครับสมุดพันธบัตรรัฐบาลที่แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับพันธบัตรนะครับโดยมีข้อกำหนดเงื่อนไขดังนี้นะครับผู้ถือกรรมสิทธิ์สามารถนำไปใช้อ้างอิงสำหรับการทำธุรกรรมได้ผู้ถือกรรมสิทธิ์สามารถนำสมุดพันธบัตร ไปปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันผ่านสาขาหรือเครื่องปรับสมุดอัตโนมัติของธนาคารกรุงเทพได้ดังดังนี้นะครับบุคคลธรรมดาปรับตั้งแต่วันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไปนิติบุคคลนะครับหลังวันทำรายการซื้อสองวันทำการนะครับ รายการที่ปรากฏอยู่ในสมุดพันธบัตรนะครับเป็นรายการที่แสดงมูลค่าตามราคาตานะครับในวันที่จดทะเบียนและหรือมูลค่าตามราคาตลาดของธนาคารกรุงเทพในวันทำรายการนะครับรายการที่ปรากฏในสมุดพันธบัตรนะครับจะถือว่าถูกต้องเมื่อรายการดังกล่าวนะครับตรงกันกับรายการที่บันทึกไว้ที่ธนาคารกรุงเทพนะครับ รายการที่อยู่ในสมุดพันธบัตรนะครับจะปรากฏเฉพาะพันธบัตรที่เป็นรุ่นไร้ใบตราสารที่ซื้อผ่านธนาคารกรุงเทพ ทั้งนี้ผู้ซื้อที่เคยซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังนะครับแบบไร้ใบตราสารหรือเคยได้รับสมุดพันธบัตรนะครับรัฐบาลจากธนาคารกรุงเทพแล้วสามารถใช้สมุดพันธบัตรเล่มเดิมนั่นแหละมาซื้อนะครับพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดครั้งที่หนึ่งได้นะครับไม่จำเป็นต้องเปิดทุกครั้งนะครับใช้เล่มเดิมได้เลยนะครับ การประกาศผลการจัดสรรนะครับสำหรับพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดครั้งที่หนึ่งรุ่นอายุห้าปีนะครับ เอส บี สองเก้าสาม บี และรุ่นอายุสิบปี เอส บี สามสี่สาม บี ผู้ซื้อสามารถทราบภาพรวมการจัดสรรพันธบัตรแบบยอดรวมสูงสุดต่อคนได้ที่นะครับเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือตรวจสอบผลการจัดสรรได้การจองซื้อได้ที่ผ่านธนาคารกรุงเทพ ได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารตั้งแต่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ทั้งนี้ธนาคารจะส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับแจ้งผลการจัดสรรและคืนเงินให้ลูกค้าทราบภายในวันที่กำหนดวันที่ สิบสี่ มีนาคม หกเจ็ด นะครับกรณีไม่รับการจัดสรรพันธบัตรเนื่องจากผิดเงื่อนไขหรือการจัดสรรไม่ครบตามวงเงินจองซื้อธนาคารจะคืนเงินค่าจองซื้อพันธบัตรในส่วนที่ไม่ได้รับการจัดสรรนะครับให้ผู้จองซื้อโดยไม่มีการจ่ายอัตราดอกเบี้ยหรือค่าตอบแทนอื่นๆภายใน สิบสี่ มีนาคม หกเจ็ด นั่นเองการเปลี่ยนแปลงชื่อที่อยู่บัญชีรับดอกเบี้ยหรือเงินต้นนะครับผู้ถือกรรมสิทธิ์จะสามารถที่จะแจ้งเปลี่ยนแปลงได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขานั่นเอง ธุรกรรมหลังการซื้อพันธบัตรและผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับการโอนกรรมสิทธิ์ รุ่นอายุนะครับห้าปีนะ เอส บี สองเก้าสาม บี นะครับและรุ่นอายุสิบปีนะครับ เอส บี สามสี่สาม บี เนี่ยสามารถทำการนะครับโอนกรรมสิทธิ์ได้ตั้งแต่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปและรุ่นอายุสิบปีนะครับทำได้ตั้งแต่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป ยกเว้นการโอนทางมรดกการแบ่งทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการหย่าการล้มละลายการชำระบัญชีการจำนำสินการจำนำสิทธิ์ในพันธบัตรนะครับเพื่อเป็นหลักประกันให้ทำได้หลังวันที่ได้รับการจัดสรรพันธบัตรแล้วสองวันทำการทั้งนี้การโอนกรรมสิทธิ์หรือการจำนำสิทธิ์ในพันธบัตรเพื่อเป็นหลักประกันไม่สามารถกระทำได้ตั้งแต่วันปิดสมุดทะเบียนนะครับเพื่อจ่ายคืนเงินต้นตามที่ธนาคาร แห่งประเทศไทยประกาศกำหนด การโอนกรรมสิทธิ์พันธบัตรแบบไร้ใบตราสารสามารถทำได้โดยอาจจะเป็นการโอนกรรมสิทธิ์ให้กับลูกค้ารายใหม่มีค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์หรือลูกค้ารายเดิมภายในกลุ่มผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ซื้อผ่านธนาคารตัวแทนจำหน่ายเดียวกันนะครับแต่ไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ระหว่างธนาคารตัวแทนจำหน่ายได้โดยผู้ถือกรรมสิทธิ์จะต้องนำสมุดพันธบัตรนี้ไปติดต่อที่ธนาคารตัวแทนนะครับจำหน่ายที่ได้ฝากพันธบัตรไว้นั่นเอง การใช้พันธบัตรเป็นหลักประกัน ผู้ถือกรรมสิทธิ์ในพันธบัตรสามารถใช้พันธบัตรเป็นหลักประกันให้กับหน่วยงานราชการและองค์กรของรัฐนะครับเช่นการประกันทางศาลหรือการประกันไฟฟ้าสามารถใช้พันธบัตรเป็นหลักประกันกับสถาบันทางการเงินหรือบุคคลอื่นได้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับระเบียบนะครับหลักเกณฑ์การรับประกันของหน่วยงานและบุคคลนั้นๆโดยจะต้องติดต่อที่ธนาคารกรุงเทพนะครับถอนพันธบัตรออกจากระบบนะครับเพื่อขอออกใบพันธบัตรซึ่งมีค่าธรรมเนียมในการออกใบพันธบัตรด้วยนะ ค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมภายหลังการซื้อพันธบัตรของผู้ซื้อกรรมสิทธิ์ตรวจสอบได้ที่หนังสือชี้ชวนนะครับในปีงบประมาณนะ ข้อกำหนดอื่นนะครับผู้จองซื้อพันธบัตรจะยกเลิกการจองซื้อและขอคืนเงินไม่ได้นะธนาคารแห่งประเทศไทยในฐานะนายทะเบียนพันธบัตรจะโอนดอกเบี้ยเข้านะครับบัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์นะครับหรือกระแสรายวันของผู้ถือพันธบัตรที่ฝากไว้กับธนาคารกรุงเทพตามที่แจ้งไว้ตอนลงทะเบียนนะครับหากวันจ่ายดอกเบี้ยตรงกับวันหยุดธนาคารจะชำระดอกเบี้ยในวันถัดไปธนาคารแห่งประเทศไทยจะหักภาษีณที่จ่ายทุกครั้งที่มีการจ่ายดอกเบี้ยตามอัตราที่ประกาศในประมวลรัฐากรนะครับบุคคลธรรมดาจะถูกหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของดอกเบี้ยที่ได้รับเพราะนั้นไอ้ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเขาก็จะให้เป็นเอกสารออกมาคุณสามารถที่จะเอาตัวนี้นะครับไปใช้ยื่นนะครับภาษีนะเพื่อขอภาษีที่คุณหักไปคืนในกรณีที่ คุณ ไม่เสียภาษีนะครับหรือยื่นแล้วมันมันไม่มีเหตุให้เสียภาษีก็สามารถขอคืนภาษีที่จ่ายไปแล้วได้นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะ